นั้นก็ได้รับเกียรติจากพลตรีธนากร พัทรากร เอ็กซีได้แผ่นทองเหลืองนะครับ ส่วน แผ่น
ครับ พี่น้องพุทธศาสนิกชนแท่งใหญ่ 1,999 แท่งกลาง 999 แท่งเล็ก 199 นะครับ สำหรับแผ่นทองลงในเบ้าหลอมนะครับในการประกอบพิธีเททองหล่อนะครับ รูป พระปทุมวรราชสุริยวงศ์ นะครับในการชั้นผู้ใหญ่ที่อยู่ด้านหลังที่เป็นหัตถบาทก็ดีผู้ร่วมพิธีการก็ดีก็จะประนมมือ ก็ขอให้เราได้ภูมิใจตรงนี้ ตามปกติก็เป็นสถานที่กว้างขวางพอสมควรแต่ว่าเมื่อมีงานพิธีการอย่างนี้เข้าเรียกว่าควันหลงนะครับ ถือว่าเป็นเทศกาลอยู่ในห้วงแห่งเมษายนเป็นปีใหม่ของไทยๆตามตำราใครจะดูดวงนั้นก็ดูดวงตามวันเดือนปีเกิดของปีอันนี้จะเน้นไปที่ ราชการทุกหน่วยงานทุกท่านทุกคนก็คือตุลาคม นะครับ เป็นห่วงปีใหม่ของหน่วยงานราชการของคนที่เป็นข้าราชการยังไม่สถานที่ปฏิบัติหน้าที่ใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นห่วงหนึ่งนะครับ สำหรับคนไทยเชื้อสายจีนก็ตรุษจีนนะครับก็เป็น ปีใหม่เป็นโอกาสที่ คำที่ท่านนำผู้ใต้บังคับบัญชามาเพื่อช่วยในการจัดสถานที่โดยเฉพาะพิธีบูชาบวงสรวงเมื่อเช้านี้ก็ได้ทำประกอบพิธีบูชาบวงสรวงท่านพระลำดับขั้นตอนขออนุญาตลำดับพิธีเพื่อกรุณาทราบและเพื่อทราบดังนี้นะครับ ท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงนะครับก็จะได้ เขาเรียกว่าตั้งสติก่อนจะท่าเสียชีวิตเท่าไหร่ เสียหายทรัพย์สินไปเท่าไหร่นะครับบาดเจ็บเท่าไหร่ก็คงจะทราบแล้วนะครับก็เป็น รายงานให้ดูสิ ว่าใครจะมาเป็นรถใครจะมาเดี่ยวใครจะมาแบบเป็นคู่เป็นคัน อย่างนี้เป็นต้นที่รักกันใหม่ๆหัวใจสีชมพูเห็นอะไรก็สวยงามไปหมดก็นึกถึงอย่างนั้น นะครับเวลาร้อนก็นึกถึงตอนที่มันหนาวนี่ก็จะ
ในการสร้างพระพุทธปฏิมาประธานที่จะประดิษฐานภายในอุโบสถนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับร่วมบริจาคตามศรัทธานะครับ ทางกรมทหารราบที่6นะครับก็กำลังทยอยมาตามลำดับนะครับสำหรับเวลาใน ครับที่มีราคาและก็เป็นที่ปรารถนาของผู้คนต้องการที่จะเป็นเจ้าของนะครับ ตามประวัติในการสร้างพระพุทธปฏิมาก็กราบนิมนต์ประจำอาสนพิธีนะครับช่วงพราหมณ์ประกอบพิธี บวงสรวงนะครับพระเดชพระคุณก็จะไม่ได้นั่งบนอาสนพิธีนานนะครับ พอพราหมณ์เริ่มประกอบพิธีบวงสรวงก็กราบนิมนต์พระสงฆ์สมณศักดิ์ ที่เจริญพุทธมนต์พระเถราจารย์นั่งกดอธิษฐานจิต
กรมทหารราบที่ 6 ท่านนาวาอากาศเอกภูมิวัฒน์ วัฒนวรางกูลเสนาธิการกองบิน 21 วุฒิพล พิรมยาพรผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับและร่วมด้วยช่วยกันนะครับต้องขอกราบขอบคุณท่านมาณโอกาสนี้นะครับในนามของคณะกรรมการจัดงานในงานของรวมถึงหน่วยทหารจากมณฑลทหารบกที่ 2 นะครับในการมาอำนวยความสะดวก จากกองบิน 21 นะครับในการมาอำนวยความสะดวกให้กับพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ถือว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกันให้งานในครั้งนี้
เป็นสิ่งที่ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญอย่างยิ่ง แม้นว่าท่านเสียท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่า ก็บ่สู่กันจะได้สวด พุทธคุณ ธรรมคุณสังฆคุณเข้าตัว เสกพุทธคุณเข้าโต มันเสกพุทธคุณเข้าพระพุทธรูปไหมเสกพระพุทธคุณเข้าตัว เสกของดีๆเข้าตัว เสกของดีๆเข้าสู่จิตสู่ใจ พี่น้องออกตัวญาติโยมมาแล้วก็หาหมองนางหมองเศร้าเด้อ ข้างบนศาลาหลังใหญ่วิหารหลังใหญ่ก็ยังว่างเด้อขึ้นไปได้ทางทิศใต้ก็มีพี่น้องทางโบสถ์ทางวิหารมีเบิดขึ้นได้บ่จำเป็นต้องนั่งอยู่นี่ก็ได้เนาะมองนี้อาจจะถือหมอเด้กลางค่ำกลางคืนมันอาจจะเป็นหวัดเป็นไอออกมาพี่มาพี่ก็ได้เด้อบ่ต้องยืน นั่งเลยเข้าไปในก็ได้ มี บางคนนั่งพื้นบ่ได้นั่งนี่เป็นแข็งก็ได้ แต่ว่านั่งนี่ระวังเลยมันนั่งลงนอนมันจะหงายหลังตุ่มตายหมู่เลย อีทีวีโท